สวัสดีเพื่อนๆกันครับ คือการอัดนี้เป็นการอัดครั้งที่สองครับ ครั้งแรกเฟลนะครับผม คือแอปอัดหน้าจอหายนะ นี่นะไอ้เหี้ยนี่ครับ ก็คือ แบบ แป๊บหนึ่งครับ คือตอนนี้ครับ ไอ้พวกนั้นไปสักทีนะครับผม ก็เรามาวิธีแก้เกมหลุดกันเลยนะครับผม คือกว่าจะไปครับไอ้คนนั้นแม่ง คือแบบไม่รู้นะครับ วิธีแก้ก็คือมันเป็นที่ไฟล์เซฟนะครับผม ไฟล์เซฟมันมันมันบั๊กครับ ไฟล์เซฟตัวเกมที่เขาให้มาครับ วิธีแก้ก็คือเอาไฟล์เซฟ อันอันที่ไม่ได้โปรอะ ไฟล์เซฟธรรมดาไฟล์เซฟที่ไม่ได้โปรครับผม ไม่ได้โดน mod ไม่ได้โดนอะไรเนี่ยไฟล์เซฟของผมของตัวเองอันเก่าก็ได้ครับก๊อปไว้ครับ ก๊อปไว้แล้วก็กด กดคัดลอกครับผม กดคัดลอกไปไว้ใน Android Data แล้วก็หาตัวเกมครับผม แล้วกดวางครับตอนผมวางแล้วนะครับผม เอาเรียบร้อยนะครับผม ก็เข้ามาดูในตัวเกมกันเลย โอเคไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่าถ้าไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ยินก็ดีเหมือนกันนะ นี่ครับมอดมอดก็อ่า ก็มีประมาณนี้ครับผม โอเคครับ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว นี่นะแล้วกดออกอืม ทำได้แล้ว แล้วก็มอด อ่า อันนี้นะครับผม อะไรวะหาไม่เจอ นี่ Free Camera นะ Free Camera วิธีกดออกก็กด วิธีกดออกก็ วิธีออกจาก mod Camera ก็กดอ่า อะไรวะ โอ้ยเย่ทำไม่ถูกลืมแล้ว วิธีกดออกจาก mod นี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่เจอแล้ว อันที่ตัว R นะ ตัว R ขึ้นหน้าแล้วก็กด แป๊บนึงนะมันกวนใจมากเลยเห็นไหม เฮีย อ่านี่ได้แล้ว มันก็จะสปอยไอ้นี่มานะ เนี่ย คือตัวเกมไม่มี mod นี่ข้อดีของมันก็คือมัน จริงๆมี mod ก็ได้นะแต่ว่าไฟล์แต่ว่าไฟล์เซฟเราต้องไป หาเปลี่ยนนะ เปลี่ยนกันเอาเอง เอาไฟล์เซฟอันเก่าหรือว่ากด new game เลย มันจะไม่หลุด แต่มันก็เป็นบางตัวเกมอีกอะเห็นไหมรถก็ติดแล้ว เดี๋ยวลองเสกไหม แล้วก็ประมาณนี้นะ อะไรเนี่ย คือแม่งเหมือนคือมันทันสมัยนะ เออแบบ อืมนั่นแหละ คือนี่มีมีคาสปาวใช่ไหม set time set อากาศอ๋อนี่เซตอากาศนะ โอ้โหคือเนี่ยผมชอบอากาศแบบ ประมาณนี้นะ รู้สึกให้อารมณ์ดี พายุนะครับผม ฟ้ามืดฟ้ามัว แม่ง โคตรดีปรับอากาศได้เหลือเชื่อ โคตรชอบอะ เปลี่ยนไฟเซฟก็ไม่หลุดเลยนะขับรถดำปกติ เดี๋ยวรถรถมอไซค์ มอไซค์ก็นี่ อ่า ไม่หลุด ตัวเกมสองร้อยเมกถ้ามันหลุดก็เปลี่ยนไฟเซฟนะ ก็ง่ายๆนี่นะโอเค นี่นะมัด power นะ โอเค โอเคนะครับผม คือวันนี้นะ เดี๋ยวเราจบคลิปด้วยการบินดีกว่านะ จบคลิปด้วยการบิน โอ้ย นะอ่าเห็นไหม ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมลิงก์ก็เดี๋ยวให้credit ไว้ด้วยครับผมก็คือช่องแจกเกม จี ที ครับผม ก็รอครับผม ก็ YouTube ไอ้นี่อยู่นะครับตอนนี้ลงโทษอยู่ อ่านี่ครับ คือดูการ์ดจอด้วยนะโอเค ก็ลงธรรมดานะครับผม นี่ ก็เสร็จแล้วครับโอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้ จบคลิปตรงไหนโอ้เย โอเค